สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับ Marvel Snap นะครับ และวันนี้ก็อยู่กับการ์ดใหม่ Arishem นะครับ โดย Arishem จะมีความสามารถก็คือจะเพิ่ม Energy สูงสุดให้เราตอนเริ่มเกม แล้วก็เพิ่มการ์ด 12 ใบแบบสุ่มเข้า deck เรานะครับ จากความสามารถที่ดูแล้วเหมือนจะตลก แต่ว่าความจริงแล้วมันก็เป็นตัวที่เก่งมากใน meta นี้นะครับ การได้ Energy สูงสุดเพิ่มตั้งแต่ต้นเกมทำให้เราได้เปรียบฝั่งตรงข้ามอย่างมากเลยนะครับ โดย deck ที่ผมจัดในวันนี้ก็จะเป็น deck สไตล์ RNG แล้วก็ใส่ tech card มาเล่นด้วยนะครับ โดยเราจะใส่การ์ด Mirage มาเล่นนะครับ Mirage ก็จะเอาการ์ดฝั่งตรงข้าม Copy มาแล้วเราก็ได้พลังเพิ่มนะครับ ในกรณีเราไม่มีการ์ดเล่นนะครับ Mirage ก็เป็นการ์ดที่ดีมากที่จะเอาการ์ดมาให้เราใช้นะครับ เพราะว่ามีพลังเยอะ Agent Coulson นะครับ การ์ดใบนี้เป็นการ์ดที่ดีมากนะครับ ถ้าเอามาเล่นกับ Arishem ด้วย เพราะว่าเราสามารถเล่น Coulson ได้ตั้งแต่ turn 2 แล้วเราก็มีการ์ดเล่นแน่นอนใน turn ต่อๆไปนะครับ เมื่อมีแพ็กเกจเติมมือแล้วเราก็จะใส่โลกิเข้ามานะครับ โดยโลกิก็จะสับการ์ดให้กรณีที่เราจั่วการ์ดมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ ก็จะช่วยสับการ์ดให้เรามีทางเลือกอื่นในการเล่นนะครับ Quinjet นะครับเอามาเล่นกับพวกการ์ดเติมมือเล่นกับโลกิแล้วก็การ์ดที่ Arishem เสกมาได้นะครับฟาสโตนะครับการ์ดใบนี้ก็ค่อนข้างเก่งเหมือนกันนะครับ เนื่องจาก deck เรามีหลายใบนะครับทำให้เรามีการ์ดที่มี Energy ลดลงหรือพลังมากขึ้นกว่าเดิมได้นะครับ ส่วนการ์ดที่เหลือจะเป็นแนว tech card นะครับ เช่น Scarlet Witch เอามาแก้พื้นที่แย่ๆนะครับ สามารถใส่ Nocturne มาแก้ได้ แต่ว่าผมไม่มีผมก็จะใส่ Scarlet Witch มานะครับ แล้วผมก็จะมีชางฉีเอามาต่อยตัวที่พลังสูงเกิน 10 นะครับ เอาไว้ช่วยพลิกเกมให้กับเราได้นะครับ แล้วก็มี Enchantress นะครับ สิ่งที่เราแพ้ทางก็คือ Dark Hawk นะครับ หรือไม่ก็การ์ดต่อเนื่อง เราก็สามารถใช้ Enchantress ในการแก้ขัดฝั่งตรงข้ามได้นะครับ แต่ผมก็จะใส่ Rogue มาด้วยนะครับ ในกรณีที่เราอยากจะขโมยการ์ดความสามารถของเขามาเล่นแทนครับ โดยเราไม่จำเป็นต้องใช้ Enchantress ใบเราก็ขโมยมาใช้เองได้เลยนะครับ Dark Hawk นะครับอาจจะเป็นการ์ดที่ดูไม่เกี่ยวข้องกับ deck นี้ที่สุดนะครับ ช่วงนี้คนเล่น Arishem เยอะมากนะครับ การใส่ Dark Hawk มาเล่นก็ทำให้ Dark Hawk ตัวเดียวมีพลังสูงถึง 30-40 หน่วยได้เลย และใบสุดท้ายนะครับ Alioth Alioth นะครับก็เป็นการ์ดปิดเกมที่ดีนะครับ ในกรณีที่เราเผลอได้เปิดก่อนแล้ว tech card เราไม่ได้ใช้นะครับ ก็สามารถใช้ Alioth ในการเป่าการ์ดศัตรูได้นะครับ คร่าวๆของ deck ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมดีกว่าว่ามันจะโหดแค่ไหน The Joy มันเคยเห็นนะ คนนี้ก็ deck Arishem เล่น Mirage ไปก่อน ได้ Dagger ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ โอ้โห แล้วมือเรามีแต่ตัวเล็กๆ มีแต่ตัวเล็กจริง เรา Energy เยอะเราเอาไปลงทีหลังก็ได้ อันนี้ไม่ได้แล้ว ต้องรีบลง โอเค Nick Fury Black Cat มาทันเวลา ลงไปเลยแล้วก็สับชางชีเข้าเด็ก โอ้ my god ดิมรอดพลัง9ไปพลัง8โอ้ my god ชางชีโดนยิงโอ้โหดาร์คฮอคมีดาร์คฮอคนี่แทบการันตีชนะแล้วหรือเปล่าแต่ยังไว้ใจไม่ได้เพราะว่าเขาก็น่าจะมีเหมือนกันด็อกเตอร์ดูมอันนี้เขาเล่นเป็นนะเขาแบบพยายามเปิดหลังงั้นผมเล่นแบบนี้แล้วกันใบนั้นน่าจะเป็นบล็อบหรือเปล่าเอาเซอร์ซี่น่าจะไหวนะเขาไม่ได้มีตัวใหญ่นี่ไงเจอดับเบิลเคนะเจอคนดังทักทายนิดนึงมิลาดมาพอดีลงฟาโตสกับเซบาสเตียนโอ้ my god ดิบรูดโคตรใหญ่เรากำลังจะกลายเป็น Silver Surfer เด็กแล้วขาดแค่ Silver Surfer เปลี่ยนกลางนะเราอยากเล่นอะไรที่มัน spicy ช้างฉีเราเก็บไว้ต่อย เก็บไว้ต่อยซ้ายได้ ผมลงแค่โลกแล้วกัน ในกรณีที่เขาเล่นบล็อก จะได้ไม่แพ้ โอเค เล่นอย่างนี้ ชางฉีต่อยซ้ายนะ แล้วก็โคสันมาช่วยเติมพลังนิดนึง ส่วนที่เหลือก็ แล้วแต่เวรแต่กรรม ตรงนี้มีเฮอร์คิวลิส มีบรูด ก็คือเลนขวาแล้วมี 16 power เป็นอย่างน้อย US Agent Cersei เฮ้ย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  เราชนะซ้าย แต่ขวาไหวหรือเปล่า Absorbing Man กับชีฮัก โอเค ไหว โอ้โห เรา เกือบแพ้นะเนี่ย <laughs> เอ็มบาคูมาจากใด ก็เราชนะคนดังนะ แล้วก็ทักทายเขานิดนึง ตอนนี้เจอ Arishem เหมือนกัน ลงอันนี้ไปก่อนเลยมิลาด โอ้ my god เซรา และตบซิลให้ด้วย ใจดีจริงๆ <laughs> ใหญ่ๆอ่ะ เด็กใหญ่ๆ เราเก็บไว้ดีกว่า กว่าโดนทุบอีกรอบหนึ่ง เข็ดแล้ว แสดงว่าการ์ดบนมือเขามีแต่ตัวใหญ่ๆ อยากล็อกเลน แต่ไม่อยากล็อก ลิมโบ้ อยากเก็บไว้เปลี่ยน เราล็อกตรงนี้ได้ไหม แอบล็อกกลาง ไม่ได้วะ โอ้โห มันรู้ทัน โอเค โอเค มันทุบออก <laughs> เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว ตอนนี้ข้ามแล้วกันเนาะ เล่นแบบนี้ เก็บหมูไว้เล่นดีไหม เก็บหมูไว้เล่นดีกว่าเนาะ Arishem snap เลย ถ้าเขาอ่านเขาก็จะรู้ว่าเรามีการปิดลิมโบนะ แต่ว่าใครสน เราก็เล่นไปเลย แต่ถ้าเปิดทีหลังจะดีมาก ตอนนี้ก็ไม่เป็นไร เราเซอร์ไพรส์เขาได้ด้วย Scarlet Witch โอ้ย แต่เขาอ่าน เขาสแปมการ์ดมาเลย เรียบร้อย เอฟเฟกต์ต่อเนื่องไม่ทำงาน โอ้โห ต่อเนื่องทุกตัว โอเค เกือบแพ้ Scarlet Witch แบกมากเลยนะเนี่ย โอ้โห ถ้าเกิดไม่เป็นเกาะแห่งความเงียบนี่คือแพ้ไปแล้ว ตอนนี้ก็เจอ Arishem เจอทุกตา เล่นเงี้ย หรือว่าเรา Quinjet ก่อน เดี๋ยวเราค่อย Quinjet turn 3ก็ได้ Quinjet แล้วก็ โคสันพร้อมกัน โอเค Red Guardian ถ้าเป็นอย่างนี้ผมคว้าโต๊ดก่อนนะ แล้วค่อย Red Guardian บวก Quinjet turn หน้า Collector ไปเลย 2 ใบนี้ มง มีโอกาสมงไม่โดนนะ เขาอาจจะเอาตัวมารับแทน เพราะว่าเขาน่าจะอ่าน ว่ามีโอกาสได้ Red Guardian ไป ทีนี้เขาก็ต้องหาตัวพลังน้อยกว่า 4 มารับ อ้าว เขาไม่รับไง แต่นี้มันทำให้เสียจังหวะนิดนึงนะ เสียจังหวะในการเป่า งั้นลง Alioth Tempo ไปเลย ทีนี้เราพยายามเปิดก่อนให้ได้ ด้วยอะไรดี เล่นงี้แล้วกัน ผมอยากเปิดก่อนนะ ให้ Alioth ได้เปิดก่อนไอ้ใบที่หมอบอยู่ตรงนี้ ไอออนแหละ แล้วก็เลดี้ เลดี้ถือว่าดีนะ ทำลายกอบลินได้ แต่ว่าดาร์คฮอคดีกว่าหรือเปล่า ถ้าเล่นอย่างนี้มันทำลายตัวเอง ที่จริงเล่นแบบนี้ก็ได้นะไม่ผิด แล้วเราก็เล่นสักเลนหนึ่ง แล้วก็พยายามหวังว่าไอออนแหละจะไม่ทำร้ายเรา Enchant โอเค ไม่เป็นไร เทิร์นสุดท้ายพอดี ใบที่หมอบอยู่น่าจะเป็น Mystique หรือไม่ก็ Absorbing Man นะ แต่เราเปิดก่อน แล้วเราได้เป่า โรแนน โอเค ชนะอยู่ จากที่ลองเล่นมาแล้วนะครับ ผมก็คิดว่า Arishem เนี่ยเป็นการ์ดที่เก่งมากมากใน meta นี้นะครับ และถ้าเกิดบางคนสงสัยว่าทำไมเราไม่เล่น Blob ไม่เล่น Mystique อะไรพวกนี้นะครับ เหตุผลง่ายๆอย่างเดียวเลยก็คือผมไม่มี Blob นะครับ ก็สามารถเอา Blob ไปใส่แทนเทคการ์ดใบอื่นได้ครับ สามารถไปปรับเปลี่ยนได้ตามความชอบเลยนะครับ ถึงแม้จะไม่มี Blob แต่ว่า deck นี้ก็ยังมีประสิทธิภาพสูงอยู่ แต่อาจจะไม่สูงเท่า deck ที่ใส่ Blob มาด้วยนะครับ และสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงแค่นี้ สวัสดีครับ